สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนพี่เรศนะครับ ระยะผลนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูสวนของพี่เรศพร้อมๆกันเลยครับผม ครับผม ตอนนี้เรามาถึงสวนของพี่เรศแล้วนะครับผม เดี๋ยวขอพี่เรศช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
เจ้า เจ้าจื้อยุพเลศนะเจ้า นามสกุลมโนลา อยู่บ้านหนองหายเจ้า หมู่ 1 ข่วงเปานะเจ้า อำเภอจอมตองนะเจ้า ใจ๊สยามช้างไทยนี่มาตลอดเลยเจ้า ใจ๊ดีเจ้า ออกดีเจ้า ใจ๊ทุกระยะเลยเจ้า
ครับผม ของพี่เรศนี่คือใช้ตั้งแต่ระยะใบบำรุงใบ
เจ้า เนาะ บำรุงใบมาเจ้า
บำรุงใบช่วงจ้อช่วงหน่วยใจ๊หมดเลย
เจ้า ใจ๊หมดเจ้า
แล้วก็เห็นอันตังร้านเจนนี่การค้าเนาะ เจนนี่การเกษตรนะครับเนาะ
เจ้า
บอกว่าปี้อะเป๋นลูกค้าตั๋วจริง
เจ้า
ตี้ใจ๊สยามช้างไทยมาเมิน
เจ้า ใจ๊ตลอดเจ้า
ครับผม ใจ๊กำนักเลยครับพี่
เจ้า ซื้อกำเป๋นกล่องใหญ่เลยเจ้า
ครับ แล้วปี้ใจ๊แล้วหันผลยังไงครับ พ่องครับ
ดีเจ้า ออกดีเจ้า ได้ผลกู้สวนเลยเจ้า
ครับผม ตอนนี้สวนปี้เรศอยู่ในช่วงเข้าเม็ดในดำแล้วเนาะ
เจ้า เข้าเม็ดในดำ
แล้วก็ก่ำลังสร้างเนื้อขยายผล
เจ้า
แล้วก็อันตอนนี้คุณภาพตี้ปี้ได้อะ หลังจากตี้ปี้ใจ๊สยามช้างไทยเนี่ย ถือว่าเป๋นตี้น่าพอใจครับ
เจ้า น่าพอใจเจ้า ได้กู้ปี๋เจ้า ได้เงินกู้ปี๋
ครับผม แล้วก็ตะกี้อู้กั๋นคร่าวๆเนาะ สวนนี้ขายไปแล้วเนาะ
ขายไปแล้วเจ้า
ขายแล้วครับ มีกี่ต้นนะครับ
มีอยู่ 20 กว่าต้นเจ้า ขายไป 100,000 เจ้า
ครับผม
เจ้า นวลนางน้องตั้งจ้อง เธอมีเจ้าของ ใจ๊นี้มันเลี้ยงกั๋นดีเจ้า มันออกมา
ครับ
มันเป๋นก้อน เป๋นก้อนเดียวได้
ตัว พูดถึงตั๋วหัวเชื้อสยามช้างไทยแล้วก็มันก็ช่วยหื้อปี้พ่นตั้งแต่ระยะหน่วยน้อยนะถ้าเฮาพ่นระยะหน่วยน้อยมันจะทำให้
เจ้า ตั้งแต่เฮาใส่สารมาเลยเจ้า
ครับ อ๋อ ตั้งแต่ใส่สารเนาะ ครับผม
เจ้า
ครับ
ใส่สาร
ถ้าระยะหน่วย พูดถึงประสิทธิภาพของสยามช้างไทยเนาะ ถ้าเฮาพ่นระยะหน่วยเนี่ย มันจะเยียะหื้อหน่วยเขียวสมบูรณ์นะครับ หน่วยใหญ่เลี้ยนกั๋น
เจ้า
ครับ แล้วก็พอมันขยายหน่วยปุ๊บอะ หน่วยมันก็จะงามนะครับ น้ำหนักดี เนื้อแน่น
เจ้า ใจ๊มาได้ 3 ปี๋ก็ได้ผลเจ้า นี่ของส่วนเดียวกั๋น ก็ใจ๊อย่างเดียวกั๋นนะ
อ๋อ ครับ
ปี๋นี้ขายไป 300,000 กว่า
อ๋อ ครับ
ดกติดดกทุกต้นเลย
ครับผม ถือว่าใผเอาไปใจ๊ก็ถือว่าดีเนาะ
ได้ดีหมด
ครับผม ครับ สุดท้ายนี้อยากจะขอให้พี่เรศช่วยฝากตั๋วสยามช้างไทยให้พี่น้องเกษตรกรท่านอื่นด้วยครับ
เจ้า อันนี้ใจ๊ดีนะเจ้า ใจ๊มาตลอดเจ้า ตั้งแต่เริ่มใส่สารมาก็ใจ๊เรื่อยๆ เจ้า 1 ขวดต่อถังนะเจ้า ใจ๊มาจ๋นติดเม็ดในไปเรื่อยๆ เลยเจ้า
ขอบคุณปี้เรศนะครับเนาะ เจ้า ที่ปาพวกผมมาชมสวนนะครับ
เจ้า
ครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมสวนกันต่อนะครับเนาะ
เจ้า
ครับ ขอบคุณครับผม
<laughs>